สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ชนชยาศรีลำปาง
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่33หมู่3ตำบลท่าชัย นะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
ค่ะ
นะครับผมขอเรียกสั้นๆพี่
ค่ะค่ะ
ครับก็ได้ข่าวว่า พี่จิ๋มก็ประทับใจกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรนะครับของดีพัทนะครับแล้วก็ ประทับใจแล้วเพราะว่ามีปัญหาสุขภาพ นะครับพี่จิ๋มมีปัญหาสุขภาพอะไรครับพี่
ก็ภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ค่ะภูมิแพ้แล้วก็เรื่องภายในระบบพวกมดลูกพวกอะไร
ครับผม
ค่ะ
ครับก็ได้รักษาจากหมออย่างอื่นไหมครับ
ก็คือก็ต้องกินยาคุมตลอดเหมือนกับว่าภูมิแพ้นี่ต้องกินยา
กิน ครับ
กินยาคือถ้าไม่กินก็จะมีผื่นมีอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อ๋อลักษณะของพี่จิ๋มที่เป็นปัญหาภูมิแพ้ก็คือแพ้เรื่องของอากาศ
แพ้อากาศ
ครับ
ค่ะ
ลักษณะแพ้คือจะเป็นผื่นขึ้นมา
ใช่ใช่
ครับผม ทานยาอะไรอีกครับที่ตอนที่เป็น
ก็โอ้พี่เป็นหลายอย่างอะนะ
ครับ
พี่เป็นไม่ใช่ภูมิแพ้อย่างเดียวมีไทรอยด์ด้วยมี
หนึ่งภูมิแพ้
ค่ะ
สอง
ไทรอยด์
ไทรอยด์
ค่ะ
สาม
ก็เกี่ยวกับระบบภายใน
ระบบภายใน
ค่ะพวกมดลูกเกี่ยวในเกี่ยวกับ
ครับ
อ่า พระกลิ่นภายในพวกอะไรเงี้ยข
ครับ ครับอาการเป็นยังไงครับพี่
องผู้หญิงอะ หมายถึงอาการ
อาการมัน ครับที่ว่ามีปัญหาก่อนที่จะมาดื่มสมุนไพร
อ๋อถ้าภูมิแพ้ก็คือมีผื่นขึ้นกลางคืนนี่จะนอนไม่ได้เลยคัน
อ๋อครับ
แล้วก็เช้าขึ้นมานี่จะ ขึ้น เออตามปากเจอตาบวมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
คือขึ้นตามหน้า
ทานยาคุมเอา
ไล่ไปหมด ขึ้นตั้งแบบกลางคืนนี่เกาเต็มตัวหมดเลยอะไล่ไป
ครับ ครับ จังหวะที่มันขึ้นนะ
ใช่ใช่
ครับผมแล้วทานยาควบคุมเอา
ทุกคืน ก็คือกิน เป็นภูมิแพ้ยาแพ้อากาศพวกยาที่หมอเขาสั่งอะค่ะ
อืม ครับทานยาหมอเยอะไหม วัน
ก็หลายอยู่
ครับผมทีนี้อย่างนี้ครับพี่นอกจากอาการภูมิแพ้แล้วเนี่ยมันจะมีโรคอีกอย่างหนึ่งที่พี่บอกก็คือ
ไทรอยด์
ไทรอยด์เป็นไงบ้างพี่อาการ
ค่ะ ไทรอยด์ก็พี่ก็แต่ไทรอยด์ของพี่ไม่เป็นพิษ
อ๋อครับ
แล้วพี่ก็จะเหนื่อยง่าย
อาการเหนื่อยง่าย
ค่ะเหนื่อยง่ายเสียงระบบเสียงพวกอะไรเงี้ยเนี่ยเสียง
ครับ ครับ
มันก็ แหบๆไป พอตอนหลังไปเช็คมันก็คือต้องกินยาของหมอคุมตลอดไทรอยด์
ครับ ครับ ทั้งยาภูมิแพ้ทั้งยาไทรอยด์ครับ
ไทรอยด์ค่ะ
นานไหมพี่กี่ปี
ก็ไทรอยด์เนี่ยคุมมาเพราะพี่เป็นสองข้างเลยพี่ผ่าไปข้างนึงแล้ว
ผ่าข้างหนึ่งแล้วครับ
ใช่แล้วก็เหลืออีกข้างนึงก็เหมือนกับว่าทำงานหนัก
ครับ
ก็พอไปหาหมอคือเหมือนมันเริ่มตุยออกมา
ครับ
แล้วหมอก็ให้ยากินต้องคุมตลอดไง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็หยุดตอนนี้หยุดยาแล้วเพราะว่า ไทรอยด์ของพี่ไม่เป็นพิษ
ครับ
ก็คือพอกินได้ระยะหนึ่งก็คือหมอก็สั่งห้ามหยุด
ครับผม
อ่า
โรคที่สองแล้วทีนี้โรคที่สาม
ก็ภายใน
ภายในครับ
ระบบภายในก็กลิ่นเวลาเป็นเมนหรือว่าจะก่อนเป็นเมนอะไรเงี้ยก็คือมันจะกินมีกลิ่นภายในอะ
ครับมันเป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงอยู่แล้ว
กลิ่นของผู้หญิงอะ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งผู้หญิงหลายๆคนเป็นปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมที่มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่าใช่ใช่ ใช่
ถ้าเรามีการดูแลดีๆมันก็จะดูแลจากภายในสู่ภายนอกมันก็จะ
ค่ะ
อาการต่างๆก็จะดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ครับอาการที่พี่เป็นอยู่เป็นยังไง
ก็มีกลิ่นเหมือนกัน
ครับมีกลิ่นแล้วก็ไม่สบายตัวละ
ก็มีกลิ่นแล้วก็ ใช่ใช่ใช่
หงุดหงิดตัวเองละใช่ไหมครับ
ใช่เว
ทีนี้
ลาเป็นเมนก็จะปวดท้อง
ปวดท้อง
อ่า
ปวดมาก
มันก็จะมีปวดระบบของมันนะตามระบบของเขาแหละ
ครับ เป็นอยู่กี่ปีพี่ทั้งหมดโรคทั้งหมด
ก็เป็น โหแต่ถ้าภูมิแพ้พวกอะไรนี่ก็เป็นมานานละ
เป็นมานานละ
ใช่ใช่
ไทรอยด์
ไทรอยด์ก็โหนานแล้วค่ะ
เหมือนกัน
ใช่
ระบบภายในผู้หญิงก็ไม่ต้องพูด
ไม่โอ้จะติดขนขี้นก
ก็เป็นมาตั้งแต่เราเริ่มเป็นสาวแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วทีนี้ได้รู้จักกับดีพัทยังไงครับพี่
ก็จากข้างบ้าน
ข้างบ้าน
คุณสายชน
อ๋อคุณสายชน
ใช่ใช่คุณสายชนเขาเป็นมะเร็ง
นะครับคุณสายชน เป็นมะเร็งที่ปอดที่ไปสัมภาษณ์คุณนะครับครับ
อ่า ใช่ใช่เขาเป็นมะเร็งที่ปอดแล้วเสร็จแล้วพี่ก็ มีญาติเป็นมะเร็งเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยไปสอบถามเขาว่า ไป คือ ทานยาอะไรถึงได้แบบดีขึ้นพอจากที่เขาเป็นมากเลยอะเป็นแบบหมอสั่งว่าเออไม่
ไม่รอดละ
ไม่รับละ ไม่รับละ
ส่งมานอนรอ
อ่า รอตายที่บ้านแล้วว่าเงี้ย
ที่บ้าน ครับ
คือแม่นี่จากแม่เขาเล่ามานะ
ครับ
แม่เขาก็จะมาแม่เขาเป็นแม่ค้าขายแกง
ครับ
ก็จะมาส่งแกงแถวบ้านพี่เนี่ย
ครับ
แล้วก็จะเขาก็จะปรารภอยู่เรื่อยว่า
ครับ
เนี่ยสายชนดูสงสัยจะ ไม่รอดแล้วจิ๋มเอ้ยอะไรประมาณเนี้ยว่า
ครับ
หมอสั่งให้มา ว่าอยากกินอะไรก็ให้เขากินเข้าไปอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ
เลยพอหลังจากนั้นเห็นว่าเขาดีขึ้นแล้วเขาออกมาคุยหน้าบ้านได้แล้ว เราก็เลยเออแสดงว่ายาเขา ดีจริง
ครับ
ก็เลยไปสอบถามว่าเขาไปซื้อที่ไหน
ครับ ก็เลยเอามาทาน
ก็เลยเอามาจะมาให้ญาติจริงๆญาติเป็นมะเร็งอยู่
ครับ ครับ ครับ
เผอิญไม่ได้ทันได้ให้เขาไปซะก่อน
โอ้ จะตั้งใจเอามาให้ญาติ
ใช่ใช่ใช่
ญาติไปซะก่อน
ใช่
ไม่มีโอกาสได้ทาน
ไม่มีโอกาสได้ทาน
พี่ก็เลยทานเอง
ก็เลย
ดื่มเองเลย
โทรคุยกับ น้องที่เขา
ครับ
จำหน่ายอยู่
ครับแล้วก็ดื่มเองเลย
ก็ว่าสอบถามว่ายาตัวนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาบอกว่าอย่างพี่เป็นภูมิแพ้อะไรก็ทานได้ก็เลยก็ลองทานดูก็โอเค
ครับ ครับ
ก็จากที่เป็น ผื่นคันนะ
ครับ
ทานไปได้สักประมาณครึ่งขวดได้
เดี๋ยวนะฮะจากที่ผื่นคันทรมานมาหลายปีเราดื่มไปแค่ครึ่งขวด
เออเออ ประมาณสักประมาณครึ่งขวด
อาการก็เริ่มจะดีขึ้น
เออก็ไม่มีก็รู้สึกว่าเออไม่ก็คิดว่าเป็นตัวยาตัวนี้แน่
ครับ
ก็เลยก็ทานต่อเนื่องไปเรื่อย
ครับครึ่งขวดเริ่มอาการผื่นคันดีขึ้น
ๆค่ะ
แล้วไทรอยด์ล่ะครับ
ไทรอยด์คือไทรอยด์นี่พี่ก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
ไทรอยด์นี่ก็คือคุณหมอก็สั่งให้หยุดยาพี่ก็หยุดมาเลย
หยุดยาหลังจากทานตัวนี้หมอสั่งให้หยุดยา
ก็
มันอาการมันดีขึ้นเหรอ
ก็คือมันคือ เราไม่รู้ทางแพทย์เขานะเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆไง
ครับ ครับ หมอสั่งให้หยุดยานี่หลังจากเราดื่มตัวนี้
ก็ พี่ก็ไม่รู้ตัวไหนก็คือตัวนี้ก็ทานด้วยอยู่ด้วยไง
ทานด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
หลังจากดื่มปั๊บหมอก็สั่งให้หยุดยาเพราะว่าไทรอยด์เราเริ่มเป็นปกติไม่ต้องทานยาแล้ว
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็คือไปเช็คเลือดแล้วค่าเริ่มปกติ
แล้วระบบ ค่าเริ่มปกติ
ใช่
ครับแล้วระบบภายในของสุภาพสตรีล่ะ
ก็พี่ก็ว่ารู้สึกว่าดีขึ้นนะ
สบายขึ้น
ค่ะค่ะไม่ค่อยมีกลิ่นไม่ค่อยมีอะไรเรื่อง
ดีขึ้น ครับมันจะดูแลภายใน
กลิ่นอับอ่า
ครับผม ก็มันก็จะดูแลภายในทำให้ลดอาการ
พี่ก็
ต่างๆของเราครับ
ค่ะค่ะก็น่าจะมีส่วน
แล้วได้ข่าวว่าหลังจากที่ ดื่มเองแล้วสุขภาพดีขึ้นพี่ก็ได้แนะนำแถวๆนี้ก็มาถาม
ก็
จากการที่เราดื่มดีเนี่ยเขา
ค่ะค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงของเราเนาะ
ก็ไปแนะนำใช่ก็เลยบอกแนะนำเพื่อนที่ทำงาน
แล้วเขาก็มาถามครับ ครับ
น้องๆนะที่ทำงานเขาก็เป็นภูมิแพ้
ครับ ภูมิแพ้เหมือนกัน
แล้วก็จะเป็นเมนเรื่องเกี่ยวกับระบบ เมน
ครับระบบ
ระบบปวดท้องอะไรเงี้ย
ครับรอบเดือน
ค่ะใช่ใช่
ครับ
แล้วเขาก็ทานไปเขาก็ดีขึ้นเขาก็บอกต่ออีกนั่นแหละ
เอาดีขึ้นก็บอกต่อ
บอกต่อแล้วก็เลย
ตอนนี้ก็เลยกลาย
กลายเป็นคนก็มาถามพี่อยู่เรื่อยว่า
เป็นคนขยายสินค้าตัวนี้เลย
ก็กลายเป็นว่าเราติดต่อแล้วเราสั่งมาแล้วเราก็
ครับ
เผื่อที่เขาก็สั่งผ่านมาทางนี้ว่าเออสั่ง
ครับ ครับที่ลูกค้าที่มีปัญหาสุขภาพ ที่คิดว่าหนักสุดของพี่เนี่ยที่เขามาดื่มของเราแล้วเขาดีขึ้นเนี่ยโรคส่วนใหญ่เป็นโรคอะไรครับพี่
ส่วนใหญ่มะเร็งนะ
มะเร็งเลย
ใช่ใช่ที่มะเร็ง
ดื่มแล้วดีขึ้นเลยนะ
ใช่ใช่
ครับผมกี่รายครับพี่
โอ้ประมาณ 4-5 รายได้
สี่ห้ารายเอารายที่พี่ประทับใจที่สุดที่เขาไปดื่มแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะ ก็ ที่จังหวัด นอกจากสายชลแล้วนะ
ครับ
ก็ที่สายชลนี่พี่ก็ประทับใจเพราะว่าพอพี่เห็นไปอยู่ใกล้
ครับ เห็นชัดๆเลยบ้าน
ใช่อยู่ใกล้ๆ
อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ใช่เขาเห็นชัดเลยแล้วก็
ครับ
ที่สุรินทร์
สุรินทร์
เขาญาติเขาบ้านเขาอยู่แถวเนี้ย
ครับ
ญาติเขานะเขาส่งไปให้ที่จังหวัดสุรินทร์
อ๋อญาติเขาอยู่แถวเนี้ยส่งไปที่สุรินทร์ครับเป็นมะเร็ง
ใช่ใช่ เป็นมะเร็งที่ปอดแล้วก็เป็นเบาหวานด้วย
ครับ คล้ายๆกับสายชลเลย
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่ตอนนั้นเขามีเบาหวาน
ครับ
แล้วพี่ก็ พี่ก็เลยแนะนำไปว่าต้องกินเบาหวานพี่ก็ไม่รู้นะว่าข้อมูลยังไงแต่ต้องให้เบาหวานเขาไม่ลด
ครับ ครับ
พี่ก็เลยแนะนำว่าให้เขาดื่มเบาหวานไปก่อน
ครับ
พอเบาหวานลดปุ๊บถึงจะ
ดื่มเบาหวานคือตัวเจียวกุหลาน
ใช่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 แล้วก็ถึงจะให้ทานไอ้อะไรนะ
ครับครับผม
ไอ้ตัวบำรุงอะค่ะ
ครับตัวดีพัท
ค่ะค่ะ
ครับตัว ครับผมตอนนี้เป็นไงครับทานนานหรือยังทางนู้นทางสุรินทร์
แล้ว ก็ ทานไปได้ เขาทานไปได้ประมาณ สองขวด แล้วจากที่เขาต้องหามส่งโรงพยาบาลนะเล่าให้ฟังนะ หามส่งโรงพยาบาลก็เรียกว่าวันเว้นวันนะ
ครับ
ก็อาการหนักอะ
ครับ
แล้ว ปัจจุบันนี้ก็ไป ขายของไปเขารับซื้อของเก่า
ครับ
ก็ได้ออกทำงานได้แล้วล่ะ
ไปทำงานได้เลย
เออก็พี่ก็
จากการที่หามส่งโรงพยาบาลเป็นประจำ
ใช่
นะครับเป็นมะเร็งปอดและเบาหวานร่วมด้วย
ใช่
นะครับก็ได้ทานตัวเจียวกุหลานพัดแล้วก็ตัวดีพัด
ใช่ใช่
นะครับตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าไปทำงานได้
ใช่ใช่
ใช้เวลาแค่2ขวด
ก็สองขวด
ดื่มแค่2ขวด
ใช่
นะครับ
ก็ดีขึ้นแล้วก็เลยก็โทรสั่งต่อตลอดเลย
โทรสั่งต่อตลอดแล้วอีกเคสหนึ่งขออีกเคสหนึ่ง
เคสหนึ่งก็ ข้างๆบ้านเหมือนกัน
ข้างบ้านครับ
ข้างๆบ้าน เป็นที่คอ
เป็นมะเร็งที่กล่องเสียง
ที่คอ ที่
ครับ
ที่คอแล้วเสร็จแล้ว เออ คือซดน้ำแกงไม่ได้อะ
ซดน้ำแกงไม่ได้เลย
ก็นอนก็ป่วยก็หนักอ่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ออกนอกบ้านได้แล้วล่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ไปตัดกิ่งไม้พวกอะไรได้
ไปทำงานพูดง่ายๆว่าไปทำงานกิจวัตรประจำวันได้เลย
เริ่มออกมาได้แล้วใช่ใช่ใช่
ครับจากที่นอนสมเนาะ
ใช่
ทานเยอะไหมครับ
แกก็ทานไปได้คือขวดแรกก็จะรู้เลย
ขวดแรกก็จะมีกำลังวังชาครับ
ว่าดีขึ้น ก็จะทานอาหารได้
จากการที่ซดน้ำแกงไม่ได้ทานขวดแรกเนี่ย
คือ ใช่ จะดี
ทานอาหารได้ครับ
อ่าค่ะค่ะ
ครับผม
ก็ตรงนั้นนี่ใกล้ๆบ้าน
ครับ
ทุกวัน
ตอนนี้ก็เลยพี่จิ๋มก็เลยกลายเป็น
ก็ กลายเป็นผู้
ผู้ที่ปรึกษาปัญหาสุขภาพสำหรับสมุนไพรของเรา
จริงๆพี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้พวกนี้นะพี่ก็
ครับแต่เราอาศัยว่าเราทานดีแล้วก็
บอกต่อ
บอกต่อแล้วลูกค้าก็ประทับใจก็ทุกคนส่วนใหญ่ก็เอาไปทานแล้วก็ดี
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับพี่จิ๋มครับ ผมเชื่อว่าวิดีโอชุดนี้มันต้อง มีคนทั่วประเทศดู
อืมค่ะ
นะครับเขาจะฟังเขาจะดูวิดีโอแล้วเกิดเขาไม่เชื่อ อยากจะโทรมาสอบถามพี่จิ๋มพี่จิ๋มสะดวกให้ข้อมูลไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ
ได้เลยใช่ไหมครับพี่จิ๋มลองแจ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรหน่อยครับ
ค่ะก็ ชนชยาศรีลำปางนะคะ
ครับ
อยู่บ้านเลขที่33
ครับ
หมู่3ตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ
ครับ ครับผม
โทรศัพท์ก็ 0873363078ค่ะ
ช้าๆนิดนึงครับพี่อีกรอบเผื่อคนฟังไม่ทัน
ค่ะ
08 อะไรนะ
0873363078ค่ะ
ครับ 0873363078 นะครับโทรมาปรึกษาเรื่องสุขภาพหรืออยากจะสั่งดีพัทไป
78 ค่ะ ได้ค่ะ ไป
ดื่ม
ดื่ม
ก็แถบโซนเนี้ยชัยนาทอุทัยธานีสิงห์บุรี
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับโซนนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาดีพัทไปดื่มก็โทรได้
ค่ะค่ะ
นะครับเรายินดีจัดส่งนะพี่เนาะเพื่อเป็น คนป่วยจะได้หาย
ค่ะค่ะ
นะครับคนป่วยจะได้ดีขึ้นเราจะได้บุญนะครับแล้วก็สุดท้ายครับพี่มีคนอาจจะมีคนที่เขาอยากจะทดลอง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะดื่มป่วยแล้วอยากดื่มแต่ยังไม่กล้า
ค่ะ
พี่จิ๋มจะบอกเขายังไงครับ
ก็ ก็ ลองนะคะก็ คือยาตัวนี้ดีจริงๆค่ะเพราะว่าจากที่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้และได้ดื่มเองแล้วก็จากเพื่อนบ้านหลายๆคนนะคะก็
ครับ
บอกว่าดีจริงๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ดีจริงๆเนาะก็ คงจะ
<laughs> เออ
คุณภาพมันก็คงต้องอยู่ในใจแล้วล่ะเพราะเราหายเองเราดีขึ้นจากการดื่มสมุนไพรตัวนี้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าใช่ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วทุกคนก็ดีขึ้นจากการที่ไปดื่ม
ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จิ๋ม นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็อยู่ที่อำเภอเมืองตำบลท่าชัย
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองชัยนาท
ค่ะค่ะ
นะครับก็มีโอกาสก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้หรือมาติดต่ออยากไปดื่มอะไรก็ติดต่อทางพี่จิ๋มได้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จิ๋มนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราคงจะขอไปถ่ายทำเคสที่พี่จิ๋มเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับว่าเขาดีขึ้นยังไง
ค่ะ
นะครับขอบคุณครับพี่จิ๋มครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ